เรามาดูนะผม อ่า ผมจะมาร์กฝาไว้นะผม ตรงซี่ตรงนี้เนี่ย มันจะเหลือร่องให้เตะตรงนี้นิดนึงนะ แบบนี้ เห็นนะ ตัวร่องยุบเนี้ยจะต้องอยู่ข้างในซี่เนี้ย จะเหลือนี่นิดนึง แล้วก็ เวลาเราดึง จะไปตามลูกศรนี้นะ ไปทางนี้ เนี่ยดึงแบบแบบนี้ พอปล่อยก็หยุด ดึง ดึงให้สุด ดึงให้สุด ตึ๊บ เชือกจะสุดอยู่แบบนี้ เอา เอา เอามือ เอานิ้ว นิ้วดันซี่มันดิ
ที่ไหนเนี่ยเหรอ
ซี่เหล็กนะ เหล็กสองอันที่มันยื่นออกมาเนี่ย
เนี่ยเหรอ ไหน เนี่ยเหรอ
สอง เหล็กสองอันที่มันยื่นออกมา ไม่เห็นเหรอเหล็กยื่นออกมาสองอันเนี่ย เนี่ยเหล็กโผล่โผล่โผล่นะเหล็ก
เนี่ยเหรอ
ไปไปไป ดูนะ ตรงนี้มันจะมีเหล็กยื่นออกมา อ่ะ เอามือดัน
เนี่ยนะ
เออ ดันเหล็กยุบเข้าไป ดันอีกทาง อีกทางนึง
นี่เหรอ
ดันดิ ทำไมไม่ยุบอ่ะ ไหน นี่
ไม่ได้หมุนมันก็ไม่ยุบต้องดันเข้าปะ
เออ อ๋อ นี่ ตัวนี้มันจะเตะเอง นี่ ตัวนี้จะดัน เพราะว่า สมมติว่า ตึ๊บ อ่ะ สมมติเราดึง ตึ๊บ เครื่องมันติดแล้วใช่ไหม ตัวนี้จะโดนเกาะ ฝานี้จะโดนเกาะ ปุ๊บ มันก็จะหุบตัวนี้ลงนะ แบบนี้ ถือว่าโอเค ดึงปุ๊บ ยืด ดึงปุ๊บ ยืด หมุน ปุ๊บ หด แสดงว่าโอเค ใช้ได้ นี่เราจะมาถอดใส่จาระบีนะ เมื่อวาน Sandto ใส่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่จาระบี จะมาถอดให้ดู เอ๊บ ในฝามีอะไรมั่ง
มันก็มีจระบีดู
มีสปริงนะครับผม
มันก็มีจระบีแล้วดิ
ขดลวดข้างในไม่มี อ่ะ จะยกออกมานะ มันจะมีขดลวดข้างในนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา mark ตำแหน่ง mark ตำแหน่งนี้สักหน่อยนะ กัน กันนิดนึง อ่า นี่ นี่ตำแหน่งนี้เลย เอา ตัวนี้นะ เอาสีเหลืองคู่กับตัวนี้ แบ่งๆนี่คู่กัน มา ทีนี้จะยกให้ทุกคนดูนะ มาตึ๊บนะ สปริงหลุดแล้ว สปริงหลุดแล้ว แต่ว่ามันหลุดไม่หมด ถ้าหลุดไม่หมดอย่างนี้เราใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ ไม่เข้าล็อก แล้วมัน
อืม
อืม
โอ้เราจะม้วนเป็นยังไงล่ะจะดึงออกทำไมเนี่ย
ก็ดึงให้ดูไง
จะม้วนเข้ายังไงพับเข้า
ม้วนได้ ก็จะเรียกว่าทำให้ดูเหรอ เนี่ยถอดออกทำให้ดูเข้าใจไหมอ่านี่แล้วก็เอาออก ปึ๊บ นี้ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันแตกไง เห็นไหม แตกไงเดี๋ยวเราจะซ่อม เดี๋ยวเราจะซ่อมตัวนี้ก่อน เดี๋ยวซ่อมตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้น้องๆดูนะ อ่ะเดี๋ยวเครื่องมือซ่อมมา
จะเอาอะไรซ่อมอ่ะ
บัตรกี อ่ะหลบดิเอาบัตรกีมา เขาไม่เข้าใจว่ามันถอดยากไม่อันนี้ไม่ต้องคลายอันนี้แค่เชื่อมเฉยๆอันนี้มันจะแตกไหมเนี่ย เนี่ย มันจะอ้าแล้ว เชื่อมไว้ไหม เนี่ยมันจะอ้าเห็นไหมอันนี้พี่เชื่อมกันไว้แล้ว แล้วเอาว่าไงหรือเชื่อมด้านบน ด้านบนมันติดอะไรไหมเดี๋ยวคว่ำดู
ลองลองดึงหมุนดู
โอ้ยหาง
ลองหมุนดู
หางอยู่ไม่ติดหรอกหาง เชื่อมกันไว้ ให้เราใส่ ตะขอ แบบนี้ ก็ ดัดเข้าเลย
โอ้ อะไรเนี่ย จะไม่หลุดเด้งออกมาใช่ไหม ตัวเองไปแต้มอะไรดำขอบมันเต็มเลย ฮะ แต้มการอะไรเนี่ย ทาอะไรขนาดนั้นล่ะ แล้วก็ลื่นปุดปาดเกิน
ไม่ทาเยอะจังเลย เอา เสร็จแล้ว แล้วก็ มาใส่ นี้ เราจะเอาตะขอตรงนี้ให้เข้ากับร่องตรงนี้ นะทุกคนเห็นไหมนี่ ในร่องเนี้ยจะมีร่องตรงนี้ ใส่เข้าไป ตะขอใส่ โอ้มองไม่เห็นเลยทีนี้ เอาไปใช้ ได้แล้ว ทีนี้ ตรงนี้
สปริงนี่มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงนี้เหรอ หื หาอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็เลอะหมดดิ
เราก็ต้องการรอยลื่น ไม่แน่
ดูเอียงข้างฝั่งนู้น เอ๊ะ
อืม
เอียงข้างนู้นเขาก็ยังใช้อย่างนี้
อืม อ่ะทีนี้รอย mark เราอยู่ไหนนี่รอย mark แล้ว mark นี่ ใส่ตามรอย mark เลยอย่าลืมใส่สปริงนะ อีก mark อยู่นี่ อยู่ นี่ ทีนี้ แล้วก็ม้วน ต้องหมุนไปทางนี้นะ อย่าหมุนกลับทางนะ เดี๋ยวหลุด อ่ะก็ม้วน เวลาดึงเชือกก็ดึงไปด้านหน้า ตามลูกศรเลย ดึงไปหน้า
ไม่ถึงรูมาละ
อืม เสร็จแล้ว mark ที่เรา mark ตรงนี้
ไม่ถึงรู
มาตรงนี้ อ่ะ หมุน ดึง mark ให้ตรง เห็นไหม mark ตรงรูนี้ ส่วนเส้นนี้ก็ออกไปรูนี้ นี่ เห็นไหม ก็ดึงไป แล้วก็มามัดกับคันโยก มัดปม โอเค เห็นไหม mark เราก็จะเลื่อนนิดหน่อย นี่ตัวนี้ สุดพอดีปล่อย
อันนี้ทิ้งถังขยะเลยนะเนี่ย ไง
มันมีเหล็กนะ
มันมีเหล็กแค่หน่อยเดียวเอง
ทีนี้ เราจะมีฟังก์ชันใหม่ก็คือ
มันมีเหล็กต้องลอกอันนี้ใครจะไปนั่งลอกค่ะ
เนี่ย สายเนี่ย อ่ะ เอาจับ จับให้หน่อย เดี๋ยวเราจะ เราจะใช้จาระบีทาสายด้วยนะครับผม แบบนี้ ให้มัน ปัญหามันคือมันเก็บ เก็บตัวไม่ค่อย เก็บตัว ไม่ค่อยได้ มันก็เลย ไม่ลงล็อกนะครับผม คิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่านะ เรา ลองดู มันน่าจะเก็บตัวได้ง่าย คิดว่าอย่างนั้นนะ เอา บอกกันดีกว่าจับไว้ให้ แบบนี้
มันมากองอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเลย ฮะ
อืมต้อง
มันก็มากองอยู่ตรงนี้เต็มเลย
อ่ะ ทีนี้ที่ตัว เครื่องเอง ไปตัว ที่ตัวเครื่องเองแล้วก็ทาจาระบีให้หน่อย ตัวเข็มมันจะทิ่มมารูนี้นะทุกคน ตัวเข็มนี้จะทิ่มมารูนี้ มันจะได้ เอาลื่นๆหน่อย เนี่ยพอเวลาเราดึง ปุ๊บเห็นไหมเข็มที่มันออกมาเนี่ย ปุ๊บ ก่อนมันจะลงรูมันต้องมาชนตรงนี้ก่อน ชนด้านข้างก่อนเห็นไหมเป็นรอยเห็นไหม
อันนี้เขาใส่น้ำมันเครื่องให้หรือยังเนี่ย
นะ
เขาเติมน้ำมันเครื่องให้หรือยังเนี่ย
ต้องมาโดนตรงนี้ก่อนเห็นไหมเป็นรอยดำ แล้วก็ทาจาระบี ให้มันลื่นนะครับผมให้มันลงได้ง่าย อ่ะข้างนอกช่วยหน่อย นี่จาระบีเรา ตรงนี้ ได้ก็ดี มันเหลือทานี่หน่อยก็ดี ประมาณนี้ นี่ก็ประกอบได้เลย เดี๋ยวนะ เอาน็อตก่อน เรียนครับผม ไปท่านี้
มัดไปมัดมาไม่ใช่สายหลุดนะเนี่ย มัดอย่างเงี้ย ดึงไปดึงมาสายหลุดเข้าข้างใน มัดให้มันเยอะๆหน่อยสิหางมันอะ
เป็นยังไง
เขาใส่น็อตแค่สองตัวแล้วรูเยอะๆทำไมเขาใส่น็อตแค่สามตัว
เพื่อ
ทำมาเผื่อให้แล้ว ให้เรามาใส่เองเหรอ
แล้วแต่อยากใส่ก็ใส่ ไม่อยากใส่ก็ใส่แค่นี้
ใช้ฝุ่นเช็ดๆหน่อยฝุ่นเกาะเต็มเลย
มาเดี๋ยวเราสตาร์ทดูนะ อันนี้เราไม่ปิดไว้อะ เราลองดึงดูนะ
ต้องดึงขนาดนั้นเลยมันจะติดนะ ก็บอกว่าไม่ดึงยาว
เหมือนมันจะหมุนช้าๆ เหมือนจะหมุนช้าไงแล้วก็หมุน เหมือนมันเบี่ยงเบี่ยง
เฮ้ยเปิดสวิตช์มันก็ติดได้ไง
แต่เมื่อกี้มันก็ดึก
มันติดอะไรหรือเปล่า
เราดึงให้ตึงแล้วก็ มันมันเหวี่ยงนะ นี่นะ นะ เราดึงให้ตึง แล้วก็
มันจะติดได้ไงไม่เปิดสวิตช์อะ
นะ เปิดแล้ว
ไปปิดมันตะกี้ไม่ใช่เหรอ
เปิดแล้ว คือตอนแรกอ่ะ เรา เราดึงน่ะ อ่ะ เปิดแล้วนะ เราดึงน่ะไม่ได้ให้มันติด ดึงแค่ให้ มันร้อนก่อน ให้อุณหภูมิลูกสูบมันร้อนก่อน ประมาณสามครั้ง พอลูกสูบมันร้อนก็จะติดง่ายแล้ว อ่ะสมมติว่าดึงครั้งเดียวให้ติดเลยนะ ไม่ติด โอเค ประมาณนี้
อืม